จงแผ่กลางหนึ่งความหนึ่งร้อยบาทครับน้องการตูนเนี่ยนะ
<laughs> ตังตุกเด้อตังตุกเด้อตังตุกเด้อ
พ่อทองแม่
อนุโมทนาสาธุการไทยละจ้าไทยละจ้าวันนี้วันที่
ไปเร็ว
วันนี้วันที่สิบแปดเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ทองแม่ถมเป็น
วันนี้ก็เป็นวันตักบาตรเทโวโรหณะของวัดหนองฟานก็มีศรัทธาญาติโยมได้มาร่วมทำบุญตักบาตร
เอาทั้งลูกทั้งหลานทั้งลูกทั้งเต้านะ
ก็มากมายหลายท่านด้วยกัน
เต้านะ
ทั้งบ้านไกลบ้านไกล
รวมแล้ว นะแกบอกกันละแกบอกว่าทั้งลูกทั้งเต้าว่ากันเด้อเออ
ทั้งบ้านใกล้บ้านไกล
ครอบครัวเลยห้าคน
ได้มาร่วมทำบุญสืบสานประเพณีงานบุญวันออกพรรษาและวันตักบาตรเทโวโรหณะที่วัดหนองฟาน
พ่อแม่ถมเป็นกลาง พร้อมครอบครัว
ตำบลหนองฟานอำเภอขามสะแกแสงจังหวัดนครราชสีมา
ห้ากองห้าร้อยบาท โมทนาสาธุขอให้ปู่ย่าตายาย
ขณะนี้ก็ใกล้เวลาแล้วใกล้เวลาที่จะได้ทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง
ผู้วาย เราส่วนบุญส่วนกุศลเด้ อโมทนาโมทนา
และน้อมนึกถึงพุทธคุณที่พระพุทธองค์ได้ทรง
โมทนาสาธุ
เสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
ขอให้สุขภาพแข็งแรง หายจากโรคภัยไข้เจ็บ
ไปแสดงพระพิธรรมเจ็ดคัมภีร์
ให้ท่านจงเดินได้คล่องไม่ต้องก้าวเดิน
โปรดพุทธมารดาที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์
ขาไม่ต้องทำรับไม่ต้องกินยาให้งามสง่าเดินช้าเดินไป
จนพุทธมารดาได้สำเร็จเป็น
เส้นเลือดท่านอย่าตีบตันอย่ามีไขมันเป็นเส้นน้อยใหญ่
ภริยบุคคล พร้อมทั้ง
อย่ามี
เทวดาทั้งหลาย
โรคตัน
ก็ได้บรรลุ
โรคไตโรคตับโรคไต
ธรรมตามด้วย
เอา
แล้วก็ม
โรคทั้งหลายก็ขอให้หายให้หายหรือ
ี ประชาชน
อย่ามีโรคภัยไข้เจ็บ
ชาวบ้านชาวเมือง
ให้ระวังนะ
ได้มาร่วมทำบุญตักบาตรในวันพระออกพรรษา
ให้ระวัง โรคภัยไข้เจ็บมันหลายของอยู่ของกิน
ซึ่งก็ถือว่าเป็นวันพระพุทธเจ้าเปิดโลก
นะครับให้ระวังให้ระวังนะครับเกิดแก่เจ็บตายนี่นะ
ให้ อบายสัตว์อบายภูมิ
เออ มากจริงๆหมอก็ตามโรคไม่ทันแล้ว
มนุษยภูมิ สวรรค์
อานิมนต์ท่านเจ้าอาวาสครับนิมนต์นิมนต์
ทั้งหลายได้มา ทำหน้าที่ตรงนี้
เดี๋ยวโยมจะคอยนานครับเออ
ในส่วนที่เป็นบุญเป็นกุศลญาติโยมก็ได้มา
บางคนก็มาเก่งแบบมาเลยนี่แล้วนะคอยเป็นชั่วโมงกว่าแล้วนะเออคอยชั่วโมงกว่านิมนต์พระสงฆ์มาเตรียมพร้อมครับ
สร้างบุญสร้างบารมี ทำหน้าที่ของท่านให้มีความสุขความเจร
อ่าขอิเองเด้อแผนกคอยรับของเด้อ
ญ ญาติโยมก็มาทำบุญตักบาตรมากหน้าหลายตาด้วยกันวันนี้อากาศ
หาถุงปุ๋ยหาเข่งหาหมอแขก
บรรยากาศก็ไม่มีฝน
ถ้ารับได้เร็วเท่าไหร่ก็เดินได้เร็วเท่านั้นนะเออ
<laughs> อากาศ โปร่งแจ่มใส
ปัจจัยนั้นปัจจัยนั้นให้ใส่ย่ามพระเด้อ
แจ่มใสเลยแจ่มใสเลย
ใส่ย่ามพระเออปัจจัยใส่ย่ามพระ
นี่ก็บริเวณโดยรอบของ
บาตรพระพุทธนั้นใส่หลายๆว่าเราว่า
งานทำบุญตักบาตร
บาตรพระพุทธใส่หลายๆบาตรพระพุทธเป็นของกลางของ
ตักบาตรเทววัดหนองฟาน ตำบลหนองฟานอำเภอขามสะแกแสงจังหวัดนครราชสีมา
เอาของคุณสุเทพ สมัยกลางหนึ่งกอง
อนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านทุกญาติทุกโยมเด้อมาร่วมทำบุญตักบาตรในวันนี้
อ่าสุเทพสมัยกลางกรรมการวัดหนึ่งกอง วันที่สิบเก้าเดือน
ปีนี้ก็มีพระอยู่จำพรรษาทั้งหมด
ประชุมจักโมง เอ๊ะ
สิบสี่รูปสามเณรสองรูป
อ่ะผมก็ยังไม่ได้เปิดอ่านหนังสือเชิญประชุม
รวมแล้วก็สิบหกรูปด้วยกัน
อ่ะ
อ่าก็มีชายญาติโยมพ่อขาวแม่ขาว
อ่าสิบเก้าประชุมกรรมการวัดพี่น้องก็ถามว่าลอยกระทงมีอะไรจ้า
ก็ได้ลาศีลแล้วได้ลาศีลแล้วได้มาร่วมทำบุญตักบาตร
เออ บอกแม่ค้าแม่ขาย ลอยกระทงมีอะไรจ้า
อนุโมทนาสาธุการบุญด้วยเด้อ
ลอยกระทงมันก็มีกระทงละวะ เออ
ลอยกระทงมีอะไรดาเอามีอะไรดา
ลอยกระทงมีกระทงดา
มีกระทงมีกระทง
มีช่อนไข่ปลาปีนี้ไม่ช่อนไข่ปลาแล้วเด้อแต่ว่าที่จกไหมากันนะ
อันไหนจกไหเอาจกไห
จกไหเนี่ยจกไห
ล่วงไหล่วงไห
เออ ล้วงไหนะครับเพราะว่า จำลองทัพประชาหัวหน้าทีม
อ่าวันนี้ก็มีท่านนายกเทศมนตรีตำบลหนองหัวฟาน
ช่อนไข่ปลาเนี่ยประสบปัญหา พอตักขึ้นมามันก็แก้จากเอาปากกั้นเอาก็ดีที่จะคิดเชื้อโรคใสก็ดี
คุณโยมระยองพิมพ์ปรุแล้วก็พ่อภูมิมงคลมหานาม ผอวิโรจน์
เอายังเอาถุงหน่อยใส่สลากไปแก้ถุงยาเอ๊ะไงมันน้ามันเผามันเปียกเอะเอะ
วิโรจน์วงศ์วราวันรอง นายกเทศมนตรีหนองหัวฟานแล้วก็ผอประคองเงื่อนกลาง
นะ เลยจะเปียกใน
ซึ่งเป็นที่ปรึกษา
ล่วงไหจกไหเลยไอ้นี่นะ
นายกได้มาร่วมทำบุญตักบาตรสืบสานงานบุญวัน
จกไห มันง่ายดีเอาเอาไข่ปลาเอาสลากใส่ไข่ปลาเลยไม่ใส่ไข่ตอง
ตักบาตรเทโวด้วยอนุโมทนาสาธุสาธุสาธุ
ไม่ได้เอาใส่ หลอดกาแฟเนี่ยนะเอาสลากใส่ไข่ปลาแล้วก็จกขึ้นมาก็แกะออกเลยนะครับนะมันจะได้ไม่เปียกน้ำมันจะได้ไม่เสียเวลานะครับ เอองานลอยกระทงเด้อ แต่ว่าจะประชุมกันวันที่สิบเก้านี้นะ